เปิดประวัติพระชื่อดัง จากพลังโซเชียล ซึ่งมีผู้ติดตามจำนวนมากบนโลกออนไลน์ เพราะเทศน์แล้วสนุก เข้าใจง่าย มีอารมณ์ขัน และรู้จักหยิบประเด็นเด่นในสังคมมาเชื่อมโยงกับหลักธรรมคำสอน ทำให้ธรรมะดูสนุก ไม่น่าเบื่อ มีลูกศิษย์ให้ความเคารพหลากหลายวงการ ทั้งทหาร ตำรวจ นักธุรกิจ พ่อค้า ประชาชน รวมถึงศิลปินนักแสดง สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว ทำความรู้จักพระสิ้นคิด หลวงตาสินทรัพย์ จรณธรรมโม ก่อนจะไปรับฟัง ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ สาธุชนทุกท่านครับ เปิดประวัติพระสิ้นคิด หลวงตาสินทรัพย์ จรณธรรมโม หลวงตาสินทรัพย์ จรณธรรมโม ประธานที่พักสงฆ์ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ บ้านเริงศรีดา ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี หลวงตามีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านชุมจัง ตำบลชุมจัง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เกิดมาในตระกูลที่ค่อนข้างยากจน แทบจะเป็นครอบครัวที่ลำบากยากจนที่สุดในหมู่บ้านก็ว่าได้ หลวงตาเป็นลูกชายคนโตจากบรรดาพี่น้องทั้งหมด สี่ถึงห้า คน โดยพ่อและแม่แยกทางกันอยู่ ขณะหลวงตาอยู่ในครรภ์หกเดือน พอคลอดออกมาไม่กี่เดือน แม่ก็ไปแต่งงานใหม่ ส่วนหน้าพ่อก็ไม่เคยเห็น เลยอยู่กับยาย ยายเอามาเลี้ยงดูแล เติบโตมาด้วยความแร้นแค้น ยากจน จึงไม่ค่อยได้เรียนหนังสือ เมื่ออายุเจ็ดขวบ จึงต้องไปทำงาน ไปหาปู หาปลา มาทำอาหาร ประทังชีวิต เมื่อตอนเป็นเด็ก นึกน้อยใจในโชคชะตา ว่าทำไมคนอื่นมีเพียบพร้อม มีบ้านหลังโต มีเงินซื้อของกิน ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ สวยๆใส่ ขณะที่หลวงตาเอง รองเท้าแทบไม่มีใส่ ต้องเดินเท้าเปล่า บางครั้งต้องไปเอาที่คนอื่นเขาทิ้งแล้วมาใส่ ช่วงชีวิตในวัยรุ่นกล่าวได้ว่าหลวงตาไม่มีแฟนเลยสักครั้ง ไม่เคยอกหัก เนื่องจากเจียมเนื้อเจียมตัวว่าฐานะตนยากจน คงไม่มีใครอยากมาใช้ชีวิตลำบากด้วย เมื่ออายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี เป็นเด็กเสิร์ฟในบ่อน เมื่อมีบ่อนก็มีซ่องเป็นของคู่กัน และได้ทำงานในซ่อง แต่หลวงตาเองไม่เคยทำตัวเหลวไหล แม้รอบตัวจะเป็นที่อโคจร และเต็มไปด้วยอบายมุข แต่ก็เรียนรู้ชีวิตจากสิ่งเหล่านั้น แต่ก็หลงเดินทางผิด จนติดคุกในคดีอุกฉกรรจ์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เข้าสู่วงการนักเลง หนักขึ้นถึงขั้นปล้นจี้ทรัพย์ สุดท้ายไม่รอด โดนรวบได้ที่อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นบ้านเกิด ในคดีจับคนไปเรียกค่าไถ่ พ่อแม่ไม่มีเงินประกันตัวสู้คดี เลยต้องติดคุก ตอนนั้นอายุแค่เพียง สิบห้า ปี เนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์ ศาลจึงตัดสินจำคุก สิบห้า ปี แต่ติดคุกจริงๆแค่ สาม ปี เพราะประพฤติดีได้รับการอภัยโทษ หลังพ้นคุกปฏิญาณกับตัวเองว่าจะไม่กลับเข้าไปที่นั่นอีก หลังจากพ้นโทษ หลวงตาก็ยังคงกลับไปทำงานในบ่อน ตามคาเฟ่ต่างๆ โดยยังไม่มีความคิดว่าจะบวชเลยแม้แต่น้อย เมื่ออายุ สิบเก้า ปี พบรักครั้งแรกกับหญิงสาวที่ชื่อจิ๋ว สาวรุ่นน้องจากการแนะนำของรุ่นพี่ อยู่ด้วยกันไม่ถึงห้าเดือนก็เลิกรากัน เพราะทะเลาะกัน พอเลิกกับแฟน พ่อแม่ให้เงินมา สี่ร้อย บาท เอาติดตัวไปหางานทำที่กรุงเทพ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เริ่มจากการรับจ้างขัดรองเท้าแถวสำโรง สมุทรปราการ ก่อนจะมาล้างจานแถววงเวียนใหญ่ในร้านอาหาร รับหน้าที่เคลียร์กับพวกลูกค้าที่ชอบมาอวดเบ่ง และตามเถ้าแก่ไปไหนมาไหนตลอด พบรักกับภรรยาแถวสวนส้มย่านคลองสิบสาม ปทุมธานี ซึ่งตอนนั้นไปสู่ขอมีเงินติดตัวแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แต่แม่ยายเรียกเงิน สามหมื่น บาท และทองคำอีก ตนเลยต้องกลับ เพราะเงินไม่พอ แต่แฟนก็หนีตามกลับมาด้วย จากนั้นจึงพากันไปขอขมา ก่อนแม่ยายจะใจอ่อนยอมรับสินสอด แปดร้อย บาท และมีลูกด้วยกันสองคน แต่ด้วยนิสัยเจ้าชู้เลยมีผู้หญิงเข้ามาเรื่อยๆ หลังจากใช้ชีวิตเรื่อยๆ ไปวันๆ จนเริ่มเกิดคำถามในใจว่าเอาไงกับชีวิตดี กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หลานชายติดยา ครอบครัวเขาอยากจะให้บวช เลยมาขอร้องตนให้ช่วยบวชเป็นเพื่อนหลานชายสักสามเดือน แต่วัดแถวนั้นไม่ยอม เพราะชื่อเสียงตนไม่ค่อยดี เลยถูกส่งมาบวชครั้งแรกที่วัดป่ากุง จังหวัดร้อยเอ็ด ตอนเดินเข้ามาในวัดก็รู้สึกเกิดอัศจรรย์ใจบางอย่าง เห็นกิริยามารยาทของพระญาติโยมและความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่เจ้าอาวาส ก็เกิดความสนใจว่าทำอย่างนั้นได้อย่างไร เมื่อครบสามเดือนหลานได้สึก แต่ตนไม่ได้สึก ถูกส่งไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดป่าภูถ้ำนก จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นวัดร้าง ก่อนจะมีพระตามไปจำพรรษาด้วยทีหลัง แล้วก็ย้ายไปจำพรรษาตามวัดต่างๆ ทั้งในโคราช อุบลราชธานี บวชอยู่นาน แปด ปี แล้วก็สึกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื่องจากพระอาจารย์สั่งให้สึก แล้วมาบวชใหม่ หลังสึกไปได้ทำอาชีพค้าขาย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้กลับมาบวชอีกครั้ง จึงได้มาบวชใหม่ วัดสาขาของหลวงปู่ศรีกับเจ้าคณะอำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด หลังจากนั้นจึงได้แยกออกมาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี และเปลี่ยนชื่อมาใช้ชื่อพระสิ้นคิด โดยปลูกเพิงอยู่คนเดียว ทำการเจริญอานาปานสตินานห้าปี และคนก็รู้จักกันดี เนื่องจากมีคนถ่ายคลิปลงในโซเชียล ขอขอบคุณข้อมูลและภาพประกอบจากเว็บไซต์คมชัดลึก หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง